คงจะต้องถึงเวลาแล้วเนาะ สวัสดีท่านเทวินค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ <laughs> เน็ตช้าครับโอ้เครื่องช้า
เออ อาจารย์ก็แปลกใจเหมือนกันว่าถ้าในช่วงมีลมมีพายุมีฝนตกนี่จะรู้สึกว่าเน็ตนี่ใช้ได้ดีนะแต่พอเวลาฟ้าเปิดแดดร้อนจัดๆเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
เน็ตมันจะอืดนะไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร
เครื่อง
<laughs> บางทีเน็ตก็ตกหรือนู่นนี่นั่นต่างๆเงี้ยไม่รู้มันเกิดจากอะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ เข้ามากี่คนเนาะนี่
เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะเราก็เริ่มเลยเนาะ
ครับ
ค่ะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ท่าน เทวินคะอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องอะไรคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ เกี่ยวกับ อะไรนะ เกี่ยวกับการสอนสังคมอะฮะ พูดถึง
ศาสนา วิถีชีวิต
ศาสนา วิถีชีวิต
กลุ่มชน
ครับ
ในการสอนสังคมศึกษาเนาะ
ผม
ซึ่งอาจารย์ยโสธราได้เน้นลู่ไปในเรื่องของว่า ถ้าในฐานะเราเป็นคนหนึ่งที่เรียนการสอนสังคมศึกษานี่ก็คือจุดหมายสำคัญเพราะเวลาเขาตั้งกระทู้หรือเวลาเขาตั้ง ประเด็นหนึ่งขึ้นมานะคะสิ่งที่นักศึกษาจะต้อง เข้าใจก่อนเลยคือจะต้องวิเคราะห์คำ ออกให้ได้ก่อน นี่คือความจำเป็นของการเรียน การสอนสังคมศึกษาอย่างยิ่งเลยหรือการเรียนคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เหมือนกันถ้าคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยนะคะเขาก็จะเน้นย้ำนะเน้นย้ำแล้วก็ ต้องพยายามฉีกเนื้อหาของพฤติกรรมมนุษย์ออกมาให้ได้ว่า คณะมนุษยศาสตร์เนี่ยกำลังสื่อนัยยะและสอนในเรื่องของอะไรและก็สังคมศาสตร์เนี่ยกำลังสื่อและสอนนัยยะอะไรเพราะว่า เหมือนที่อาจารย์ได้บอกว่าการที่เราจะเป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นคนเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์ศิลป์ในการสอนสังคมเนี่ยเราอย่าเรียนเฉพาะด้านเพราะว่าเราไม่ใช่ด้านคณิตศาสตร์เราไม่ใช่ด้านภาษาอังกฤษเราไม่ใช่ด้านภาษาจีนเราไม่ใช่ด้านพระพุทธศาสนาที่จะเรียนเฉพาะศาสตร์ศิลป์หรือทางการแพทย์อย่างเงี้ยการคิดคำนวณอย่างเนี้ยเป็นต้นแต่การเรียนสังคมศึกษาเนี่ยนะคะมันเป็นการเรียนโครงสร้างสังคมทั้งหมดเลย โครงสร้างสังคมทั้งหมดเลยเวลามีผู้ถามเนี่ยนะคะโดยการตั้งประเด็นคำถามเนี่ยนิสิตนักศึกษาจะต้องฉีกประเด็นแต่ละคำนั้นออกให้ได้ก่อนอย่างเช่น สัปดาห์แรกเลยที่เราได้เจอกันนะคะเราพูดในเรื่องของภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์และเศรษฐศาสตร์นะคะว่า3อย่างนี้มันไปด้วยกันในฐานะการสอนสังคมศึกษาเนี่ย เรารู้อะไรและต้องเข้าใจอะไรและก็ต้องลึกซึ้งในเรื่องของอะไรบ้างพอเรามาในอาทิตย์ที่2นะคะอาจารย์ยโสธราก็ได้บรรยายในเรื่องของ ศาสนานะคะ religion นะคะแล้วก็วิถีชีวิตนะคะ way of life ของ ethnic group ก็คือกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มคนก็ได้ถ้าเป็นกลุ่มคนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกลุ่มคนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้แต่ถ้ากลุ่มชาติพันธุ์มันก็จะเจาะลงไปเป็นเฉพาะกลุ่มกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นกลุ่มคนชาวไทยเชื้อสายจีนกลุ่มชาวไทยมุสลิมกลุ่มชาวไทยซิกกลุ่มชาวไทย ฮินดูนะคะกลุ่มชาวไทย เขมรกลุ่มชาวไทยลาวและกลุ่มชาวไทยกุยหรือส่วยอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะเจาะลงไปเป็นเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ ดังนั้นนะคะที่อาจารย์พยายามตั้งโครงไว้ใหญ่ๆแล้วก็เจาะลงไปเป็นประเด็นเป็นประเด็นเป็นประเด็นย่อยๆเนี่ยเพื่อให้นักศึกษาได้ทราบว่าการที่ทุกคนจะไปบรรยายหรือจะไปเสวนาหรือจะไปอะไรก็ตามเนี่ยศาสตร์ศิลป์ของท่านมันจะแตกต่างจากศาสตร์ศิลป์อื่นโดยสิ้นเชิงนั่นหมายความว่า เวลา พุทธศาสนาเวลาคณิตศาสตร์เวลา เกษตรกรรมเนี่ยเวลาเขาออกไปพูดเนี่ยเขาจะเจาะลงไปในศาสตร์ศิลป์ของเขาเลยเขาตั้งประเด็นคำถาม แบบนู่นนี่นั่นอะไรยังไงแบบไหนเลยเขาก็ให้ได้มาซึ่งคำตอบเลยแต่การสอนสังคมศึกษา นะคะเราจะพูดแบบนั้นไม่ได้มันจะต้องพูดตั้งแต่ความเป็นมาความสำคัญแล้วก็ประเด็น จะต้องเรียงมา จากคำคำนั้นเพื่อที่จะอธิบายให้กับบุคคลที่กำลังฟังหรือตั้งข้อสงสัยให้ได้เห็นถึง ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำดังนั้นอาจารย์เน้นย้ำเลยว่าการที่เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ของการสอนสังคมศึกษาจะต้องสามารถพูดต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำได้ นะคะจะพูดแต่ต้นน้ำอย่างเดียวเขาก็ฟังไม่ได้ศัพท์อีกจะพูดแต่ไปเน้นเอากลางน้ำเลยเขาก็ไม่รู้ว่าต้นน้ำคืออะไรจะพูดเอาสรุปใจความเลยเขาก็ไม่รู้ว่าต้นน้ำกับกลางน้ำเป็นอย่างไร ซึ่งมันเป็นการสร้างความสงสัยให้กับบุคคลที่ตั้งคำถาม ไม่รู้จบสิ้นดังนั้น วิชาศาสตร์ศิลป์การสอนสังคมศึกษาเวลาจะอธิบายอะไรจะต้องอธิบายตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำในเวลาที่จำกัดอย่างเช่นเขาต้องการสรุปอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วเราสามารถพูดโดยรวมเพื่อให้เขาเข้าใจว่าไอ้คำนี้มันมายังไงมันหมายความว่าอย่างไรแล้วมันเอาไปใช้อย่างไรได้ นี่คืออาจารย์กำลังจะบอกทุกคนว่าการเรียนสังคมศึกษาแตกต่างจากศาสตร์ศิลป์อื่นโดยสิ้นเชิง นะเพราะว่าอาจารย์เรียนจบปริญญาตรีพุทธปริญญาโทพุทธปริญญาเอกพุทธแล้วก็พักผ่อนอีก5ปีแล้วก็มาเรียนต่อปริญญาเอกการสอนสังคมศึกษา อาจารย์ก็จบประกาศนียบัตรการสอนศีลธรรมในโรงเรียนรุ่น7อาจารย์ก็จบ วิปัสสนาจารย์รุ่น1ตรงไหนเขามีเรียนแล้วก็อาจารย์ก็จบประกาศนียบัตร การรักษา โรค การรักษาโรคด้วยสมาธิเนี่ยเขาเปิด คอร์สสอนอะไรเราก็เข้าไปจบนักธรรมชั้นตรี3ใบจบนักธรรมชั้นโท3ใบจบนักธรรมชั้นเอก3ใบดูซิโรงเรียนทุกปีลงสอบทุกปีเพราะมันไม่มีคนสอบไม่มีใครให้ความสำคัญเราก็ลงสอบเพื่อที่จะวัดคุณค่าความรู้ของเราว่าแต่ละปีความรู้มันเปลี่ยนไปอย่างไรความรู้นั้นมันก็จะเกิดขึ้นและตกผลึกกับผู้เรียนและผู้ศึกษาเองเป็นสำคัญดังนั้นองค์ความรู้นะคะของบุคคลที่เรียนรู้เนี่ยถ้าเราสามารถพูดได้มากกว่า2สิ่งขึ้นไป อย่างเช่น ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ถ้าเราพูดได้อย่างลุ่มลึกพูดได้อย่างเชี่ยวชาญและพูดให้คนฟังแล้วเห็นภาพตามความเป็นจริงอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ถือว่าการสื่อสารของเราบรรลุตามวัตถุประสงค์ นั่นหมายความว่าผู้พูดเองก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญพอสมควรแล้วก็มีความลุ่มลึกในศาสตร์ในศิลป์นั้นพอสมควรนะคะดังนั้นอาจารย์อยากให้ทุกคนพูดได้มากกว่า2อย่าง นะพูดประวัติศาสตร์ก็ต้องพูดได้มากกว่า3ที่แล้วก็ชุมชนด้วยยิ่งแต่ถ้าเป็นครูในโรงเรียนเดี๋ยวนี้เขาให้มีการสอนวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีพื้นบ้านนะคะต้องมีวิธีการในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แล้วก็นำเข้าสู่โรงเรียนได้แล้วก็ต้องรู้จักวิธีการสอนหรือนำเสนอตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญมากเหมือนกัน ทุกๆอาทิตย์ที่อาจารย์บรรยายเนี่ยจะรู้สึกว่าสำคัญทุกวิชาเลยจนนักศึกษาบอกว่า เอียงมันที่สีสำคัญกระดอกกระเดี่ยเทเนาะอาจารย์สำคัญตลอดเลยนะรายวิชาของอาจารย์เนี่ย นะคะทีนี้เรามาดูนะคะ เรามาดูเดี๋ยวแชร์ก่อนปึ๊บปึ๊บ เห็นชัดไหมคะท่านเทวินเห็นชัดไหม
ชัดอยู่นะครับ
แต่มันเล็กๆใช่ไหมอาจารย์ขยายเนาะ
ใช่ใช่ ขยายหน่อยก็ได้ครับ
โอเคได้ใช่ไหมคะ
โอเคครับ
จ้า อาทิตย์นี้เหมือนกันนะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้ทฤษฎีสมัยใหม่ในการพัฒนาหลักสูตรและการสอนสังคมศึกษาถ้าจะพูดในเรื่องของแนวคิดทฤษฎีเนี่ยทุกคนจะต้องทำรีเสิร์ชเนาะทุกคนจะต้องทำวิจัยนะคะทุกคนจะต้องทำวิจัยเป็นของตัวเองในระดับปริญญาโทต้องมีวิจัยนะคะดังนั้นสิ่งที่ไม่สามารถออกนอกเหนือจากงานวิจัยนั้นได้เลยก็คือ แนวคิดทฤษฎีที่จะนำมาใช้ในงานวิจัยนั่นหมายความว่าแนวคิดทฤษฎีนั้นมันว่าด้วยเรื่องของสิ่งที่เรากำลังทำสิ่งที่เรากำลังคิดและสิ่งที่เรากำลังพูดหรือสิ่งที่เรากำลังอธิบายในหลักสูตรการสอนสังคมศึกษา ไม่ว่าแต่จะ